ขอเสียงคนชอบของลดราคาแบบเราหน่อยเราพอวันพุธก็จะรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวอยากไปซื้อขนมปังลดราคาที่
บ้าน
S&P
ที่เขาจะลดราคา 20%นะทุกคน
ไหนใครชอบกินอะไรของร้านนี้กันบ้างคอมเมนต์มาป้ายยากันหน่อย
อันไหนที่เราไม่เคยกินเดี๋ยวจะไปลองกินตาม
จะบอกว่าทุกวันพุธอะขนมที่ลดราคามีเยอะนะหลายชนิดเลย
พิซซ่าเอแคร์ butter cake แล้วก็อย่างอื่นอีกเพียบ
แต่อันที่บ้านเราต้องหยิบตลอดไม่หยิบไม่ได้นั่นก็คือพาย
ที่ชอบที่สุดก็จะเป็น
พาย R กำลังสองเล่นไม่ใช่นะมันสูตรหาพื้นที่สี่เหลี่ยมที่ชอบจริงๆอ่ะจะเป็นพายพวกไส้คาวทั้งหลายทำถึงมากอร่อยมากยิ่งไส้คาโบนาร่านะที่สุดแล้วคุกกี้เขาก็ลดนะคะลดหลายรสชาติเลยงี้นะวันพุธอะหาเวลาว่างไป
ล้อเล่น แต่ เพราะเขา แล้ว เอา
S&P เถอะทุกคนมีหลายอย่างมากจริงๆที่ลดราคา
คือมัน
20% จะให้พาไปดูทั้งหมดก็ไม่น่าไหวเยอะเกินที่เป็นปอนในกล่องอันนี้ก็ลดบ้านเราชอบกินเค้กนุ่มฝอยทองมากไม่หมดค่ะมีขนมปังด้วยหลายอย่างมากเลือกได้เลยว่าจะกินแบบ
น่ะ เค้ก ยัง มี
butter หรือว่าจะกินแบบธัญพืชเรากับแม่ก็คือหยิบกันไม่มือพันกันเป็นระวิงหมดแล้วอยากกินตะกร้าอันไหนก็หยิบใส่ขนมปังไปเลยรัวๆไม่สนป้ายราคาอะไรทั้งนั้นเพราะรู้อยู่แล้วว่าลดราคาที่สำคัญพ่อเป็นคนจ่ายตังค์พวกเราไม่ได้จ่าย
เรา หยุด ไม่ และ ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs> นี่แหละคือจุดประสงค์ที่พาพ่อมาด้วยพวกเราซื้อขนมกันมาเยอะมากเลยทุกคนกลับบ้านมาก็รีบแกะกินกันเลยค่ะเดี๋ยวจะให้ดูว่าซื้ออะไรมาบ้าง
พวก กัน ค่ะ อันนี้คือชีสพาย
เราเอามาทั้ง2อย่างเลยทั้งสตรอเบอรี่แล้วก็บลูเบอรี่นี่เราเพิ่งเคยซื้อมากินรู้ว่าชีสพายของ
อัน เพิ่ง
S&P ก็อร่อยนะ
มันดีเกินราคา
ไปซื้อวันพุธก็จะชิ้นละ 49 บาท
butter cake กับช็อกโกแลต marble อันนี้กินตั้งแต่เด็ก
เป็น butter cake ที่หอมเนยมาก เค้กนุ่มฝอยทองหน้าเค้กก็คือถมฝอยทองมาแบบจุกๆอันเนี้ยเป็นเค้กที่แบบนุ่มมากจริงๆสมกับที่เขาตั้งชื่อว่าเค้กนุ่ม
ข้าง และ สม เราหยิบพิซซ่ามาด้วยอยากกินเอาหน้า
อะ
Hawaiian มา
หน้ามีความแน่นแป้งนุ่มครัวซองแม่เราชอบกินมากที่เห็นบ่อยๆ
ภาพ
คือนางจะกินกับกาแฟในตอนเช้านี่ครัวซองฮอทดอกโรลไส้กรอกคือไส้กรอกมาเป็นอันเค้กกล้วยหอมของ
อันนี้ ไส้ เค้ก
S&P แกะห่อออกมากลิ่นก็ตะโกนแล้วอะว่ากล้วยเค้กโรลอันนี้เราหยิบมาเป็นแบบรสรวมนะคะ
แค่ เค้ก ใบเตยสตรอเบอรี่แล้วก็กาแฟ
และนี่แหละคือเจ้าความรักพายของพี่ชอบกินมากวันพุธจะคุ้มสุดๆ
น้อง ซื้อ
2 ชิ้น 45 บ้านเรา
แต่
2 ไม่พอค่ะ ซื้อมาเลย 5 ชิ้น 108บาท
ตกชิ้นละ20 บาทนิด
คุกกี้ซื้อมา 2 กล่องเป็นคุกกี้ธัญพืชกับคุกกี้ลาวาบอกว่าใครที่ยังไม่เคยกินคุกกี้ลาวานะคะ
ๆจะ
ต้องไปลองนี่เป็นคุกกี้ที่มีไส้อยู่ข้างใน
ดูนี่
ยังไม่หมดซื้อขนมปังมาด้วยมันนุ่มมากทุกคนไปซื้อ
ทุก
S&P วันพุธอะมันสุดจริงๆ
ใครที่ชอบของลดราคานะคะ ก็กดไลค์กด save กดแชร์แท็กเพื่อนชวนกันไปได้เลยที่ S&P